ทุกชาติ ยูสูนอันนี้ยูกับชาอูบ่ใช่อยู่แล้วเรื่อง พออ้างดอกยักษ์มันอีกเรื่องอ้างออกรู้บ่เรื่อง
นั่นแหละครับหนังสือปอตรีพวกนั้นแหละ
โอ้ยมาอุกอ่างลูกร้านเรียนสูงสูง แต่ว่าเพิ่งนึกก็เรื่องใหม่โคเพิ่งนึกก็เรื่องสระอูเพิ่งนึกก็เรื่องใหม่เอกเพิ่งเรื่องไม่แต่แนวเรื่องหมดพร้อมครอบครัว ครอบครัวมาได้พร้อม
จ้า
เอาให้มือโขกมือดาบมือโขกมือมันเนี่ยจ้ะเป็นช่วยความจำลูกหลานเลย
ครับปู
มาคือ มาลืมพอว่าชื่อ16ไปก็ลืมอยู่อย่าลืมไป
จ้า
ลืมอันเบาจะเข้าก็ลืมเบาจะอันนี้ไม่ลืม อันนี้ผ่านมาทางช่องแตงโม นั่งนวลจันทร์พร้อมครอบครัว นายนางบุญมากม่นทิพย์ อ่านได้ละเอียดก็เยี่ยม
ครับปู
นายธงชัยสวัสดิ์วงศ์ กูเขียนถือว่าน้อว่าฉันแต่โม่ทั้งคืนเรียบว่า เอามือถูกมือหลับมือถูกมือมันหึงๆแล้วก็รวยนะลูกนะ เพิ่งก็เขียนคือให้มันยืมเขียนหลายให้ถือหลายเพราะว่าอ่านเหมือนก็คือ
ผู้อ่านนี่มันถือคือเขาละ
อันนี้นั่งสวรรค์บอกชูรัตตกูล
ค่ะนางสวรรค์
อ้าวให้มือโขกมือดาบมือโขกมือหมายเขาถวายของ110 บาท คือเอาไว้ของลอยข้าว
มันบ่มีเงิน
ปู ปูก็ผิวพี่ปู
แต่ทอดไปเสมอ10 บาท
ฮะ
เขาถวายเขาแล้วก็ให้เขานั่นตัว
ใส่จะไปนั่งน้อยใจอาจารย์
ไม่ให้คืนให้หยัง ถวายของ210 บาทแต่ว่าให้มาของลอยข้าวทอดนั่งลอยทอด
ครับปู
มันถือว่าถือเด้อ เอามือโขกมือดาบมือโขกมือ
ต้องท่อนติปู
บ่ทอดมันถือว่า210 บาทบ่ลืม
ครับปู
นั่นแต่โม่ใช้ผิดนี่
จ้ะ
เขาถวายมาของ110 บาทเดี๋ยวมันพอบ่อ่านเห็นบ่ล่ะ
สิส่วนให้ส่วนมวยเบิ่งหมอลำอยู่ติปูเลยคือมีแต่หมู่
บัดนี้มันรู้เรื่องมัน 220บ่นี่
คือปู 220ครับ
ทวนไป10 บาทเหลือเท่าไหร่บาท
เดี๋ยว210ครับ
ก็เท่านั้นตัวเขาก็เขียนถือไปนี่ตัว อู้แต่ของเฮ็ดบ่ถือใช่บ่ถือ
ปู ปู ปูบุญมืออื่นให้ส่วนหมู่ไปนำอยู่ติปู
เมื่อเอื้องบอก
ครับ
เอาบ่ชวนงูสิไปผู้เดียวมันเป็นบ้าเท่านั้นแล้วไปเฮ็ดบุญบ่ชวนงูชวนตัว
คือแต่หมู่กินเด้อปู
งูกินกระตามมันของเงินพอบ่อึดดอก ไปเลี้ยงเขาโลด ชวนไปหลายๆก็งูน่ะ เงินวิ่งเป็นอาราเบอร์พุ่น
แม่นบ่ปู
ห้องดูคืออึ้งคือกบคือเขียด ยืมบ่อึดอีหลียืมบ่พอคือนะ
ง่ายดีครับปู่สมบัติปู่บ่อึดครับ
กินผู้เดียวมันบ่แซ่บบ่ยืมได้รักดูรักกินให้หมู่ให้พวกกินน้ำเรื่องนั้นก็เอิ้นหมู่เอิ้นพวกได้หรอยืมได้กินละ
แต่ส่วนหมู่มานี่มันเป็นปีอยู่ดิปู่
เป็นปีก็มีแต่หมู่กินว่ายืม
ครับ
ให้เขากินคักๆครับไป ให้มันเดี๋ยวมันกลัวค่ะอันนี้ของผู้ใด
ของลูกก็คือ
ของอื่นนางนั่นน้อยขอสะสมข้างบุญให้มือโคกมือราบมือโคกมือไม้หึงๆแล้วก็รวยนะลูกนะจะเลื่อนจะเลื่อน
หมดแล้วนะคะ
เหมือนเร็วบ่ คือเหมือนเร็วเถอะลืม
ถ้าระเบิดดอกปูยังหลายอยู่มื้อหน้าพุ่นละปู
ไฟซื้อส่วนหลายยิ้มเขาเดียวขึ้นครับปู่มีแต่ขึ้นของสัตว์สุดท้ายครับหลายคนครับ
พ่อ
ครับ
มืออื่นก็บ่ได้คืนเลย
ครับ
จ้าปู
คือพักกันไปเต้นไปอยู่ไปห้อนถึงมืออื่น
ครับ
คือไปวัดปู่ตาว่าซั่น
ครับ
ขายาเก่าเก่าเกิดนั่นแหละก็ไปเบิ่งเอากันทั่วไปเบิ่งหอพอลูกน้ำไปยืม
งามอยู่ปู่
เขาเคยแข่งไม่เราหรือ
เฮ็ดใหม่แล้วบ่ปู่
อู้เขาเชื่อคือดึงหายแล้ว เชื่อคือดึง
ครับ
เขาว่าหาย่ำร่มมามาถือว่าร่มว่าข้าง
ครับ
ใกล้ๆกับน้ำตกนะ
ครับปู่
หอปู่ตาอยู่นี่เนาะ น้ำตกอยู่ข้างหน้ามั้ง ทัดกันไปหน่อยเดียวทัดหน่อยเดียวเรื่องหน่อยเดียวหน่อยเดียวเรื่อง
ทัดหน่อยเดียว
หน่อยเดียวเรื่อง
ทัดน้ำตกปู่ตาไปหน่อยเดียว
น้ำตกปู่ตาเนี่ยอยู่ข้างหน้า
ครับ
แต่ว่าหอปู่ตาอยู่ด้านหลัง
ครับ
ไปเบิ้งขัดตัวว่าเคยเห็นบ่
ครับปู่
บ่เคยเห็นกับไปเบิ้งคักๆมืออื่นน่ะ
ครับ
คันบ่เห็นคักนอนเบิ้งได้เรื่อง
ครับ
คันบ่นอนบ่ก็ยืนเบิ้งคันบ่ยืนบ่ก็เล่งเบิ้งเรื่อง แม่เบิ้งน้ำก็ได้เรื่อง โอ้อันนี้มันน้ำตกปู่ตาโอ้อันนี้มันหอปู่ตาโอ้ ปู่บอกมาเรื่องเบิ่งตัวค่ะ
มะเร็ง
พิจเบิ่งฉันก็เรื่อง
ครับปู่
พิจพิจารณาเบิ่งคือ เพ่งเบิ่งน่ะเรื่องเพ่ง
ครับ ครับปู่
เรื่องเคยเพ่งบ่เรื่อง
เคยอยู่ครับปู่
เพ่งเรื่องน่ะเรื่อง
เพ่งเล่ง
นั่นน่ะเบิ่งเอา คันเพ่งบ่คักเอาบักชิดจอยค่อยกูไปเพ่งนั่ง
ที่จ้อยบ่ว่างดอกปู่
น้ำตกปู่ตาอยู่ด้านหน้า
ให้มันมือเบิ่งบ่ได้บ่ว่างบ่ได้บอกกับพ่อเดี๋ยวสิมันสิไปเต้นไปนี่ไปฮ้อนก็
หอปู่ตาอยู่ด้านหลัง
มาอยู่ถัดไป
มือ
ครับ
มันบ่เต้นบ่ได้ตื้อละ
ครับปู่
พอสิให้ตื้อมันรู้90 บาทมืออื่นน่ะ ให้บักชิดจอยค่อยกู90
ครับปู่
เด้อ
ครับ
ให้ตื้อเขาเด้ออย่าลืม
ครับ
ว่ามันไปเบิ่งฟื้อเด้อ
ครับปู่
นั่น
ได้ละปู่
โอ้ยบอกเคยเอาไปคือพิการอยู่แล้วจ้า กลาง น้ำบักข้าว โอ้แสดงว่าคือพิร้านนี้นั่นน่ะหรอ
ซื้อผิดร้านในระบบปู
ไปคือร้านเก่าพ่อก็ยังบอกอยู่ว่าคือร้านใหม่ถึงว่ามันจางมันบ่เชื่อรุ่น
ครับ
ร้านเก่าที่เขาเขียนว่าเก่าคือเก่าคือพอแค่เองมันคือเมื่อเปิดมันหัวคือ
ครับ
มันบ่ไปเอาร้านเก่า มันไปเอาร้านใหม่
ครับปู
ผู้ตาบ่ฮู้จักหรอกว่าช้า บ่เชื่อถามมันเบิ่งเด้ออีนั่นน่ะหรอ คนละร้านโอ้
เอก
พอชื่อมึงบ่
ใช่เอกว่าเดี๋ยวปูโอ้ยซื้อร้านได้ปูกับบ่รู้จักดอกเดี๋ยวนี้นะปู
เออมันถือว่าพ่อเป็นไผวุ่น ป้าถึงว่าเฮ็ดพ่อดวงๆได้คือโอ้จางจางจางบ่เป็นค่าอยู่ เออบอกเขาไม่เด้ออีนั่นน่ะเนาะแต่คือเอาไม่เด้อมันบ่แคบเด้อ
บ่แซ่บดี
เออต้องไปคือร้านเก่ามันจังแคบ
ครับ
อันนี้บ่แค่เออว่าพ่อบ่ฮู้จักมันไปร้อยคือร้านใหม่อีกแล้ว
ครับปู
บ่ได้บ่ได้ ไม่ผ่านถือว่าไม่ผ่าน แล้วเอาใหม่น้องเอ็มเนาะไปคือร้านเดิม
ครับปู
หมดแล้วเนาะ
ครับ
อ้าวให้ลูกร้านมือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพหึงๆแล้วก็รวยๆจะลืมจะลืมทุกๆคนนะลูกนะ
สาธุสาธุครับปู